การทำ Title Clip ใน Camtasia Studio เจ็ด ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของภาษาไทยที่แสดงผลไม่ถูกต้อง นั่นก็คือ การแสดงสระและวรรณยุกต์ไม่ถูกต้อง การทำ Title Clip ใน Camtasia Studio เจ็ด ก็คลิกไปที่ Title Clip แล้วก็คลิกไปที่ Add Title Clip พิมพ์ข้อความภาษาไทยเข้าไปที่มีสระและวรรณยุกต์อยู่ด้านบน จะเห็นว่าทางด้านซ้ายนั้นแสดงผลถูกต้อง แต่ทางด้านขวาแสดงผลไม่ถูกต้อง เราก็อาจจะเปลี่ยนฟอนต์ เช่นเป็น เจ เอส ดายุ ก็จะเห็นว่ามันแสดงผลถูกต้อง อย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้ แต่อีกในกรณีหนึ่งก็อาจจะมีปัญหาอย่างเช่น บางฟอนต์ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยเราปรับได้ถูกต้องแสดงผลถูกต้อง แต่เมื่อเราพิมพ์เพิ่มเติมเข้าไป ก็อาจจะแสดงผลไม่ถูกต้อง นี่ก็เป็นปัญหาอีกปัญหาหนึ่ง เราก็อาจจะหาฟอนต์ที่มันแสดงได้อย่างถูกต้องทั้งหมด รวมทั้งแก้ไขได้ ซึ่งก็อาจจะมีบางฟอนต์ แต่ผมก็ไม่ได้ค้นว่ามันมีฟอนต์อะไรบ้าง สำหรับปัญหานี้เราก็สามารถใช้วิธีอื่นในการแก้ปัญหาได้ นั่นคือเราเพิ่ม Title Clip เข้าไป เราก็อาจจะไม่ใช้ตัวอักษรของ Title Clip แต่เราจะไปใช้ตัวอักษรใน Callout แทน เราคลิกไปที่ Add Callout จากนั้นเราก็คลิกไปที่ Text แล้วก็เลื่อนมาที่ด้านล่าง จากนั้นก็พิมพ์ข้อความเข้าไปเราก็อาจจะใช้ฟอนต์อื่นๆก็ได้เราก็สามารถแสดงผลได้อย่างถูกต้อง